เงินช่วยดาวน์บ้านในอเมริกาสูงถึง หกพันห้าร้อย เหรียญช่วยจริงหรือจกตานะคะ แล้วช่วยใครบ้าง วิดีโอนี้เพชรมีคำตอบค่ะ กฎในการรับชมข้อแรกนะคะ ก็คืออย่าตัดสินตัวเองนะคะ ว่าตัวเองจะกู้ได้หรือไม่ได้ base จากการที่เราดูวิดีโออันนี้แค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ อยากให้โทรมาปรึกษากันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาคุยกันได้นะคะ อย่างที่สองก็คือโปรแกรมที่เพชรจะพูดถึงเนี่ยมีแค่เฉพาะบริษัท CrossCountry Mortgage เท่านั้นนะคะ บริษัทอื่นอาจจะมีเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าที่เพชรพูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดถึงบริษัทของเขานะคะ และอย่างที่สามก็คือถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่คิดว่าจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ค่ะ โปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไรใช่ไหมคะ โปรแกรมนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้คนที่ยังไม่เคยมีบ้านในอเมริกามาก่อนนะคะ ได้เงินไปเลยฟรีๆนะคะ หกพันห้าร้อย เหรียญในการดาวน์บ้าน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพชรยังมีเงินช่วยอีก ห้าร้อย เหรียญนะคะ เป็นค่าตีราคาบ้านนะคะฟรีๆซึ่งปกติแล้วเนี่ยค่าตีราคาบ้านเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ สี่ร้อย เป็นต้นไปจนถึงประมาณ เจ็ดร้อย พันหนึ่ง อย่างที่สามนะคะ เพชรมี Home Warranty ช่วยด้วยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยค่ะ ที่บอกว่าฟรีหมายความว่ายังไงใช่ไหมคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถที่จะกู้ผ่านได้เนี่ยก็คือได้รับเงินอันนี้ไปเลยฟรีๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องคืนไม่ว่าจะเป็นการขายบ้านไปแล้วนะคะ หรือว่าจะทำ refinance ก็ไม่ต้องเอาเงินนี้มาคืนค่ะ ถามว่าจะต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นไปอีกนานเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วหนึ่งเดือน แล้วเกิดอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าแบบฮวงจุ้ยไม่ดีหรือว่าไม่ชอบเพื่อนข้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องการที่จะขายทิ้งใช่ไหมคะตราบใดที่เราซื้อมาเพื่ออยู่เองนะขายทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ หรือจะปล่อยเช่าเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านหลังนี้ต่อแล้วไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ต้องคืนเงิน หกพันห้าร้อย นี้ค่ะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอะไรที่ช่วยใครใช่ไหมคะโปรแกรมนี้นะคะก็คือเป็น conventional loan ปกติเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยว่า conventional loan เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ สามารถโทรมาคุยกับเพชรได้ ช่วยใครบ้างนะคะ ลองดูชื่อรัฐที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะคะว่ารัฐนี้และเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เราอาศัยอยู่หรือเปล่า อาศัยอยู่เนี่ยหมายความว่าเช่าอยู่ในตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะอยู่บ้านกับครอบครัวแบบอยู่ฟรีๆในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่ในรัฐเหล่านี้หรือว่าเมืองเหล่านี้นะคะ สามารถโทรมาหาเพชรนะคะ แล้วก็ให้เพชรช่วยเช็คได้ว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้เงิน หกพันห้าร้อย นี้ไปฟรีๆเพื่อซื้อบ้านในอเมริกาค่ะต่อมานะคะ โปรแกรมนี้จะช่วยใครใช่ไหมคะ โปรแกรมนี้เนี่ยก็จะช่วยคนที่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ หมายความว่าบุคคลนั้นนะคะ จะต้องมีการงานทำมีเงินเดือนนะคะ มีหลักฐานในการแสดงเงินเดือน มีหลักฐานในการโชว์เงินดาวน์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายกับค่า mortgage ได้ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะผ่อนบ้านหลังละเดือนละประมาณ สองพัน เราต้องมีเงินเดือนอย่างน้อยประมาณ สอง เท่าขึ้นไปนะคะ สอง เท่า สาม เท่าขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำยังไง ช่วงนี้นะคะก็คือจะเป็นช่วงสำหรับการเตรียมตัวเนาะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยกู้บ้านในอเมริกาได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีงานทำนะคะ มีเงินดาวน์อย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็มีเครดิตที่ดีสามารถที่จะกู้ได้ แล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่างสำหรับการซื้อบ้านหลังแรกของ conventional loan นะคะ แล้วก็อยู่อาศัยในเมืองที่เพชรโชว์ไป บนหน้าจอตอนนี้นะคะ แล้วก็ตามแบบตามรัฐตรงนี้นะคะ สามารถได้เงินฟรีอันนั้นไปเลยค่ะมีความจำเป็นขนาดไหนที่ว่าเราจะต้องซื้อในเมืองที่เราอยู่ ไม่จำเป็นนะคะ เมื่อเรามีคุณสมบัติเพียงพอแล้วใช่ไหมคะทำ pre approval เสร็จแล้ว เราสามารถไปซื้อที่เมืองไหนหรือว่ารัฐไหนก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ตอนนี้อาจจะอาศัยอยู่ในไมอามี่ใช่ไหมคะ อาจจะอยู่ในแบบ North Miami แต่ก็สามารถนำ pre qualification อันนั้นนะคะ แล้วก็นำเงิน หกพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ มาซื้อคอนโดที่ Brickell ก็ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการเช็คคุณสมบัตินะคะ ก็สามารถโทรมาหาเพชรได้นะคะ หรือว่าลองดูใน description นะคะ เพชรมีลิงก์ให้ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คดูว่าเพชรว่างตอนไหนนะคะ แล้วก็กดเวลานัดเข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่ามีคำถามนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินตัวเองไปว่าเออตัวเองจะกู้ได้หรือว่ากู้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาคุยกันค่ะ